ลองจินตนาการว่า คุณคือลิงตัวใหม่ที่ถูกจับใส่กรงที่มีลิงอีก 4 ตัวอยู่ก่อนหน้า มีบันไดและกล้วยแขวนอยู่ด้านบน คุณหิว และคุณกำลังจะปีนขึ้นไปเอากล้วย แต่ทันใดนั้น ลิงทั้ง 4 ตัวกลับพุ่งเข้ามารุมทำร้ายคุณ โดยที่ไม่รู้ว่าทำไมต้องห้าม นั่นคือจุดเริ่มต้นของทฤษฎีลิง 5 ตัวในกรง การทดลองจำลองพฤติกรรมที่โลกจดจำและกลายเป็นภาพสะท้อนพฤติกรรมของสังคมมนุษย์ โดยเฉพาะสังคมไทย ที่ดูเหมือนจะยังอยู่ในกรงนั้นจนถึงวันนี้ จุดเริ่มต้นของทฤษฎีลิง 5 ตัว ลิง 5 ตัวถูกใส่ในกรงเดียวกัน ตรงกลางมีบันไดและกล้วยแขวนอยู่ด้านบน เมื่อมีลิงตัวใดพยายามปีนขึ้นไป นักวิจัยจะฉีดน้ำเย็นใส่ลิงทั้งกรงเพื่อสร้างความกลัว ไม่นาน ลิงทุกตัวเริ่มเรียนรู้ หากมีใครปีนขึ้น เท่ากับทุกตัวจะเดือดร้อน ผลคือพวกมันจะเริ่มรุมตีลิงตัวที่พยายามปีนขึ้น จากนั้นนักวิจัยก็เริ่มเปลี่ยนลิงเก่าออกทีละตัว ใส่ลิงใหม่เข้าไป แม้ลิงใหม่ไม่เคยถูกฉีดน้ำเลย แต่ก็ยังทำตาม เพราะลิงเก่าในกรงสอนว่าอย่าปีนขึ้นไป สุดท้ายแม้ไม่มีลิงตัวไหนเคยโดนฉีดน้ำ พวกมันก็ยังห้ามกันเอง โดยไม่รู้เหตุผล ฟังดูคุ้นไหม เรามีระบบการศึกษาที่สอนให้เชื่อ ไม่ใช่ถาม เรามีวัฒนธรรมอาวุโสที่ยึดตำแหน่งมากกว่าเหตุผล เราดูในโครงสร้างที่ใครคิดต่าง คือศัตรูของความสงบ และบางครั้งเราก็ห้ามกันเอง โดยไม่รู้ว่าห้ามไปทำไม ลิงตัวใหม่ที่ชื่อเยาวชนกำลังปีนขึ้นหาอนาคต แต่ถูกดึงลงมาโดยลิงตัวอื่นที่เชื่อว่ามันเคยพังมาก่อน หรือระบบนี้ดีที่สุดแล้ว แม้ไม่มีใครเคยพิสูจน์จริง แล้วแบบนี้ประเทศไทยจะปีนไปถึงกล้วยได้ไหม บางทีกรงที่ขังเราไว้อาจไม่ใช่เหล็ก แต่คือความคิดเดิมๆที่ไม่เคยตั้งคำถาม และสิ่งที่เราสืบทอดอาจไม่ใช่ภูมิปัญญา แต่อาจเป็นความกลัวที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่น ถึงเวลาหรือยังที่ลิงตัวใหม่จะกล้าปีนขึ้นไป โดยไม่กลัวน้ำเย็นที่ไม่มีอยู่จริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง xStoriesTeller เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่รู้